วันนี้จะนำเครื่อง Redmi Note 8 Pro และ Redmi Note 9s ทดสอบชาร์จแข่งกัน อะแดปเตอร์ที่ใช้นะครับจะเป็นอะแดปเตอร์ที่มาในกล่องเลยนะครับ ซึ่งของ Redmi Note 8 Pro จะเป็นอะแดปเตอร์ 18 วัตต์ ของ Redmi Note 9s จะเป็นอะแดปเตอร์ 22.5 วัตต์ ตรงนี้ถือว่าไม่ได้เปรียบกันนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องของ Redmi Note 9s จะรองรับเฉพาะ 18 วัตต์เท่านั้น ส่วนแบตของ Redmi Note 8 Pro จะอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์แบตของ Redmi Note 9s จะอยู่ที่ 5,020 มิลลิแอมป์สายชาร์จก็เป็นของเขานะครับ ยังไม่ได้แกะใช้งานทั้งคู่ ใหม่ๆจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันโอเค แบตขึ้นเหมือนกันแล้วครับ น่าจะ 1% เหมือนกันนะครับ แล้วก็เริ่มจับเวลา เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูการชาร์จไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ได้ 8 ตัวนี้ได้ 11% นะครับ ตอนนี้ผ่านมา 20 นาทีนะครับ 16% 18% ตอนนี้ผ่านมา 30 นาทีนะครับ 25 27 ตอนนี้ผ่านมา 40 นาทีนะครับ 35% 34% ตอนนี้ผ่านมา 50 นะครับ 43 43 43 เท่ากันเลย ตอนนี้ 52 51 นะครับ 61 58 ผ่านมา 20 นาทีนะครับ ตอนนี้ได้ 70% ตัวนี้ได้ 65% 80 72 1 ชั่วโมง 40 นาที 88% 80% 1 ชั่วโมง 50 นาที 94% 87% 98 กับ 93 99 กับ 96 ตอนนี้ Redmi Note 8 Pro เต็มแล้วนะครับ 100% อยู่ที่ 2 ชั่วโมง 15 นาทีนะครับตอนนี้ผ่านมา 2 ชั่วโมง 20 นาทีนะครับ แบตชาร์จไปได้ 99% ตอนนี้แบตเต็ม 100 แล้วนะครับสำหรับ Redmi Note 9s ก็ใช้ระยะเวลาไปประมาณ 2 ชั่วโมง 21 นาทีนะครับ โอเคก็สรุปนะครับว่า Redmi Note 8 Pro ตัวนี้เป็น MIUI 11 นะครับ จะใช้ระยะเวลาการชาร์จจาก 0 ถึง 100% อยู่ที่ 2 ชั่วโมง 15 นาที ส่วน Redmi Note 9s เป็น MIUI 11 เหมือนกันนะครับ ใช้ระยะเวลาในการชาร์จอยู่ที่ 2 ชั่วโมง 21 นาทีนะครับ สำหรับการ test ชาร์จแบตระหว่าง Redmi Note 8 Pro กับ Redmi Note 9s ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ